ขอบคุณพี่นิว ขอบคุณทีมกองพี่นิว ขอบคุณทุกฝ่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโปรโมทซีรีส์หรือทุกฝ่ายเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ วี อาร์ นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ทำให้บูมกับน้อง ๆ ทั้ง เจ็ด คนมายืนตรงนี้ขอบคุณครับ ว้าว คนเยอะจัง อยากขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่อยู่บนเวทีนะครับ รวมถึงนักแสดงทุกท่านด้วยที่อยู่ในเรื่องนี้ คืออยากเท้าความก่อนมากว่าจริงๆแล้วแบบบูมเป็นคนบูมเป็นคนเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยเก่ง
แต่ว่าวันแรกพี่เข้าตึกพี่ทักผมคนแรกนะ
คือตั้งแต่บูมเริ่มมาทำงานในส่วนนี้แบบบูมรู้สึกว่าบูมเปลี่ยนไปเยอะมากๆ คือเมื่อก่อนบูมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแบบตัวเองถึงมีเพื่อนน้อยจัง ทำไมถึงไม่คุยเก่งเหมือนคนนั้นคนนี้บ้าง แบบจะได้มีเพื่อนเยอะๆ มีคนให้คอยปรึกษาเยอะๆ จนเมื่อไม่นานมานี้มีแฟนคลับสักคนหนึ่งเขาก็มาถาม เอ็ม บี ที ไอ บูม บูมก็งงว่ามันคืออะไร จนบูมไปลองทำ แล้วบูมก็เลยรู้ว่า อ๋อ สิ่งที่บูมเป็นอยู่ มันเรียกว่า introvert
เห็นทุกคนอ่ะคนที่มา
บูมใช้ชีวิตแบบยี่สิบกว่าปีมาด้วยความสงสัยมาตลอดชีวิตว่า ทำไมเราถึง friendly ไม่ได้เท่าคนนั้นบ้างทำไมเราถึงคุยไม่สนุกเท่าคนนี้บ้าง มาตลอดชีวิต บูมไม่รู้จะต้องต้องเข้าหาแต่ละคนยังไงเลยด้วยซ้ำ ทุกๆครั้งที่ใช้ชีวิตมาบูมจะรู้สึกว่า ถ้าบูมต้องเลือกที่จะเข้าไปทักทายใครสักคนหนึ่งบูมขออยู่ เงียบๆนิ่งๆของบูมดีกว่า แต่บูมขอบคุณทุกๆคนในกองนี้มากๆที่ เข้ามาคุยกับบูม เข้ามาเล่นกับบูม ถึงแม้ บูมอาจจะคุยด้วยไม่สนุกเหมือนคนอื่นๆที่เขาอยากจะเข้ามาคุยแต่แบบขอบคุณมากๆที่เข้ามาทักขอบคุณมากๆที่ เข้ามาเล่นด้วย ไม่งั้น พี่ก็คงไม่ได้สนิทกับทุกๆคนเหมือนตอนนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆนะ ขอพูดถึงปอนนิดนึงได้ไหมครับ
ก็เห็นหน้าปอนแล้วกูถึงไม่หลอก
อย่าต่อยกันนะ
หน้าลูกเขยกูเลย
ปอนคือเพื่อนคนแรกของบูมเลยอะ
โอ้
ขอบคุณ ที่อยู่กับพี่มาตลอด ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาด้วยกัน เราอาจจะยังไม่เคยทำงานร่วมกัน ขอบคุณที่ ส่งคลิปอะไรก็ไม่รู้ให้พี่เต็มไอจีไปหมด ทั้งๆที่ พี่ไม่เคยกดเข้าไปดูด้วยซ้ำอ่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับ
ขอบคุณที่
introvert ของแท้
ไม่เคยหยุดส่งเลย
คือจะบอกให้น้องหยุดหรือยังไง
ไม่อันนี้ขอบคุณจริงๆ มันเหมือน คือบางทีเราเข้าไปดูแล้วเราก็ไม่รู้เราต้องตอบอะไรกับคลิปคลิปนั้นน่ะ
แต่มันชอบเป็นอะไรในกลุ่มจริงนะปอน เอาไปจนปกติ
แต่แบบ
กลุ่มเขาจะมีสี่คนใช่ไหม
สิ่งที่น้องทำมันทำให้รู้สึกว่าแบบ
ภูวินคนไม่ไหวเด้งออกจากกลุ่มไปละ
น้องคนนี้ยังอยู่ในชีวิตเราอะ
ปอนส่งมาว่าจุงส่งมาดังส่งมา ภูวินเด้งออกจากกลุ่มไปละ
ต่อให้จะผ่านไปกี่ปีผมก็จะไม่หยุดส่งครับ
มีนบอกอยู่ไม่ได้กลุ่มนี้
อินโทร
เมื่อวานบูมพูดขอโทษไปแล้ว บูมไม่ขอโทษแล้ว เพราะบูมว่าบูมไม่ผิด
แล้วผมผิดอะไร เช็ดก่อนเช็ดก่อนเช็ดก่อนเออเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่สวย
ให้กระดาษนี้เช็ดเหรอ
เอาไหมล่ะแปะเป็นน้ำตาไงน่ารักออก
อยากขอบคุณ อู๋นะครับ ขอบคุณ ที่ ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เรารู้จักกัน จริงๆก็รู้แหละแต่แบบพูดให้มันดูเหมือนมีเงื่อนงำ ขอบแต่ขอบคุณที่ สถานการณ์มันอาจจะสร้างให้เรามาเจอกัน แต่หลังจากนั้นเราก็ยังอยู่ด้วยกันต่อขอบคุณมากๆที่ไม่เคยปล่อยมือพี่สักครั้งเลยไม่ว่า เราจะผ่านอะไรด้วยกันมา พี่แฉได้ปะ
ได้ ได้ได้
พี่ไม่ขอโทษอยู่แล้วนี่ ทำไปเถอะ
คือ บูมมองอู๋ว่าเป็น คนหนึ่งที่บูมอิจฉาหมายถึงว่าไม่เชิงอิจฉาหรอกเราก็รู้สึกว่า เราอยากเป็นได้แบบเขาเราอยากเป็นคนที่สนุกเฮฮาเหมือนเขาอยากเป็นคนที่คุยกับคนได้ง่ายๆเหมือนเขา อยากเป็นคนที่ใครๆก็รู้สึกว่าอยากคุย พี่มองอู๋เป็นแบบนั้นมาตลอด จนวันวันหนึ่งฮะ เป็นวันที่ เราไปใช้ชีวิตกลางคืนด้วยกัน แล้ว
ไม่นิ่งไม่หลับ
แล้วมันทำให้ น้องอาจจะ เอ่อ
โอ้โหพูดมีเงื่อนงำอีกอะ
รู้สึกเป็นตัวเองได้มากขึ้น ด้วยสถานการณ์บางอย่างแล้วกันนะ
โล่งโล่งโล่งอก
พี่พูดให้มันมีเงื่อนงำอีกแล้ว
พี่พูดคำนั้นไม่ได้อู
แล้วพี่พูดอย่างนี้เขาจะคิดยังไง คนที่มันดูแย่คืออู ต้องเป็นอูทุกทีนะคะเนี่ย
เหตุการณ์วันนั้นมัน บูมงงมาก เพราะว่าบูมมองว่าน้องเป็นคนที่สดใสร่าเริงมาตลอดเวลา อยู่ๆน้องก็ร้องไห้ออกมา โดย ไม่มีสาเหตุ อยู่ๆอูก็พูดทุกอย่างที่อูรู้สึก ที่อูเป็นอูจริงๆ เป็นอูที่ บูว่าน้อยคนมากๆที่จะเคยเห็นอูในมุมนี้ วันนั้นมันทำให้พี่รู้สึกว่า จริงๆแล้วอ่ะ อูเป็นของอูแบบนี้ แล้วอูสบายใจมากๆในการอยู่กับพี่ อูเลยแสดงทุกๆอย่างที่เป็นตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ มันทำให้อูรู้สึกว่า อันนี้เรา สนิทกันแล้ว สนิท สนิทใจอะครับ
เมื่อยอะสินะแต่ละคน ดูท่าทาง
เอาเป็นว่าหลังจากวันนั้นมันทำให้ บูมมองอูเปลี่ยนไปในหลายๆด้านมากๆ บูมสามารถ รู้ว่าตอนนี้อูกำลังรู้สึกอะไรอยู่ ตอนนี้อูเป็นอูในเวอร์ชั่นไหน ตอนนี้อูมีความสุขอยู่ไหม อูเหนื่อยหรือเปล่า อย่างเช่นวันนี้ พี่รู้ว่าอูมีความสุขมากๆเว้ย อูควรได้รับสิ่งสิ่งนี้มากๆ ขอบคุณความรักจากทุกคนที่มอบให้อูนะครับ
จริงๆไม่ใช่แค่อูนะครับที่ ควรได้รับความรักจากทุกคนหรือว่าทุกคนในที่นี้หรือว่าแม้กระทั่งพี่เองก็ ควรได้รับความรักเหมือนกัน ขอบคุณมากๆนะครับที่รักพี่บูมมากขนาดนี้ขอบคุณครับ
ขอโทษนะทุกคนยาวอีกแล้วอะ
เห็นว่าจะไม่ขอโทษ
วันนี้ที่บ้านบูมมาดูด้วยฮะ
เออ
มาม่าอยู่ไหน
มาม่าสวัสดีครับ
ไม่ต้องชูมือนะไม่อยากเห็น ขอบคุณ มาม่าขอบคุณป๊าป๊าขอบคุณ เจเจทุกคน ที่ ร่วมกันเลี้ยงดูบูมมาตั้งแต่เด็ก บูมที่มาที่บูมมายืนอยู่ตรงนี้ได้หรือว่าที่บูมเป็นบูมในทุกวันนี้บูมต้องขอบคุณมามากๆเพราะว่ามาคือคนแรก ที่ทำให้บูมรู้จักว่า สิ่งที่บูมทำอยู่ตอนนี้คืออะไร บูมเป็นเหมือนเด็ก ธรรมดาทั่วไปทุกๆคน ไปเรียน กลับมา นอนตื่นไปเรียน จนวันหนึ่งมาม่าบอกว่า บูม มาไปลงเรียนสิ่งสิ่งหนึ่งไว้ให้นะบูมแบบไปเรียนหน่อยได้ไหม บูมบอกว่าอืมคืออะไรมาบอกว่า เออไปเรียนการแสดงหน่อย บูมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้บูมไปเรียน ในเมื่อบูมก็ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองอยากทำงานหรือทำอะไรในตรงนี้เลย มาม่าเขาส่งให้บูมเรียนทุกๆอย่างตั้งแต่เด็ก ขอบคุณที่วันนั้นมาม่าเลือกที่จะส่งบูมเรียนนะ เพราะว่าไม่งั้นบูมก็คงไม่รู้ว่าจริงๆแล้วบูมมีความสุขกับการทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน ขอบคุณที่เป็นครอบครัวที่โคตรน่ารักเลย บูมรักมาม่าและป๊าป๊ามากนะ เห็นบูมจากตรงนี้แล้วใช่ไหม บูมทำได้แล้วนะครับ ท้ายสุดแล้วฮะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านด้วย หรือว่าขอบคุณทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตบูม ขอบคุณที่คอย support ไม่ว่าบูมจะทำอะไรก็ตาม ขอบคุณที่ไม่เคยไปไหนเลย ขอบคุณที่ชมเราในวันที่เราก็รู้ว่าเอ้ยวันนี้เรายังทำได้ไม่ดี บูมคือหนึ่งคนที่บูม บูมคือหนึ่งคนที่ตอนแรกๆบูมอาจจะยังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ทุกคนมอบให้มันคืออะไรด้วยซ้ำบูมไม่เคยรู้สึกว่าบูมชีวิตขาดอะไรมาก่อนในชีวิตมาม่าก็ support บูมทุกอย่างมาม่าให้กำลังใจบูมได้ทุกอย่าง จนมีหลายๆเหตุการณ์เข้ามาในชีวิตเมื่อเราโตขึ้น แล้วก็ได้พบเจอกับทุกๆคนในที่นี้ มันมีหลายวันมากๆที่บูมแบบเหนื่อย หรือว่าบูมแบบมีเรื่องที่บูมไม่สบายใจมากๆ แล้วบูมรู้สึกว่าเราควรที่จะโตพอที่จะไม่เอาเรื่องหนักใจไปให้พ่อและแม่ฟังในบางเรื่อง มันเลยเป็นช่วงเวลาที่บูมได้อยู่กับตัวเอง บูมพูดตามตรงว่าตอนนั้นบูมโคตรดิ่งเลยแบบ เพราะบูมไม่ได้คุยกับใครบูมไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน สิ่งที่เยียวยาบูมได้ในตอนนั้นคือโพสต์จากทุกคน จดหมายจากทุกคนที่ส่งให้บูม บูมเลยเข้าใจว่าสิ่งที่ทุกคนมอบให้บูมอ่ะ มันไม่ใช่แค่กระดาษ แต่มันคือความรัก เหมือนที่คนครอบคนในครอบครัวให้กับบูม ขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นเหมือนคนในครอบครัวของบูมนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงให้พี่บูมหน่อยครับ
วินนี่ครับ
ครับผมอ่ามาร์คเกือบทำผมแตกอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าอ่าขอเริ่มพูดจากว่าวันนี้เป็นวันที่มีหลายความรู้สึกเกิดขึ้นบนเวทีนี้นะครับ เป็นวันที่มีทั้งความรู้สึกตื้นตันใจ มีทั้งความรู้สึกตื่นเต้น มีทั้งความรู้สึกดีใจครับ มีทั้งมีความสุขต่างๆนานาหลายอย่างครับ แล้วก็ผม ยืนยันคำเดิมครับว่าผมดีใจเสมอตื่นเต้นเสมอที่ได้ขึ้นมา แสดงความสามารถร่วมกับทุกคนขึ้นมายืนบนเวทีกับทุกคน แล้วก็อ่าวันนี้เป็นวันหนึ่งที่ที่ผมรู้สึกดีแล้วก็ได้รับความทรงจำดีๆ ประสบการณ์ดีๆหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะร่วมกับเพื่อนๆจะหรือว่าจะร่วมกับอ่าแฟนๆทุกคนครับ ก็มันเป็นบรรยากาศดีๆ เป็นความรู้สึกดีๆครับ ก็ดีใจมากครับที่ได้ยืนอยู่ตรงนี้วันนี้ครับ ร่วมกับทุกคน ร่วมกับปูร่วมกับมาร์คร่วมกับสตางค์ร่วมกับภูวิน ร่วมกับปอน ร่วมกับพี่บูม ร่วมกับอู่นะครับผมก็ดีใจมากๆ แล้วก็จะเก็บภาพนี้ไว้ในใจตลอดไปขอบคุณครับ
นี่มาเร็ว จะร้องไห้แน่นอน
สตางค์ครับ
มาไว
โหพูดคมมากเลยว่ะคนเนี้ยสุดยอด
มาเร็วเกมเร็ว
ครับผมครับโอ้โทษทีนะครับวันนี้ไม่ร้องไห้
มาร์คเกือบทำเกือบทำแตกมาร์คเมื่อวาน
เออ แล้วผมได้พูดสักทีนะครับ ก็ จนในมาร์คน้ำตาแห้งอ่ะ ออกนะครับ ครับผมก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ก่อนเลยครับ ทุกคนครับ เหมือนเดิมนะครับ พี่ถาสถาพรพานิชรักษาพงศ์ครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่ถาหน่อยครับ
ครับผม ครับผม พี่ออฟนะครับ พี่เอ็กซ์พี่เอโกะพี่พี่ผู้ใหญ่ทุกคนเลยครับ พี่นิวผู้กำกับนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนจริงๆครับ ที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกทุกฝ่ายจริงๆครับเนาะที่เรามายืนวันนี้ครับผมพี่ backstage ครับแสงสีเสียงวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ ก็ ขอบคุณจริงๆครับ คือ มันจะมีตอนที่ผมแข่ง Thailand School Star ครับตอนปี สองพันสิบเก้า คือผมไม่เคยคิดเลยว่าแบบจะจะมาอยู่ตรงนี้ได้ คือตอนนั้นเราแข่งเสร็จใช่ไหมครับเออเขาประกาศอะไรเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะเดินกลับบ้านเลย แล้วก็พี่ถาก็เดินมาแล้วบอกว่า เออเนี่ย อยากลองดูไหมในวงการบันเทิง ผมก็แบบ คือตอนแรกอ่ะเราไม่เราไม่คิดไงว่าจะโอกาสนี้จะแบบ เออ เข้ามาในชีวิตนะครับ ก็ตกใจมากเพราะว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่า <laughs> ว่าจะได้มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็ ขอบคุณนะผมขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงๆครับที่ที่คอย support และคอยผลักดันพวกเราทุกๆคนครับมามาให้เราอยู่ตรงนี้ได้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ข้างกันมาตลอดครับไม่ว่าเราจะเจออะไรกันก็สู้กันมาเสมอนะครับ ผมขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็ อยากขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณจากใจจริงๆครับ ไม่มีคำอื่นให้เลยครับ นอกจากคำว่าขอบคุณที่คอย support ครับ คอยติคอยชม คอยทำให้เราเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีขึ้นในทุกๆวันครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับ
พร้อมครับ
ครับผมก็อยากจะขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับผมแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับถ้าเกิดไม่มีทุกคนก็จะไม่มีงานนี้เกิดขึ้นได้นะครับผมแล้วก็อยากจะขอบคุณครอบครัวครับวันนี้แม่กับน้องผมมาดูครับผมก็อ่าล่าสุดก็เพิ่งผ่านวันแม่ไปเนาะก็กลับไปบอกแม่ว่าแบบเออเนี่ยเดี๋ยวเราจะมี วี อาร์ นะแบบอยากให้มาดูเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมก็เป็นคนที่มีความฝันครับแต่ว่าเราไม่กล้าแสดงออกจำได้ว่าในทุกๆปีของผมเนี่ยในงานประจำปีโรงเรียนทุกปีเนี่ยก็จะมีพ่อผมคอยมาแบบมาถ่ายคลิปทุกปีเลยครับผมจนแบบจนถึงจนแบบเขาเสียครับผมก็แต่ว่าวันนี้ผมก็อยากจะขอบคุณแม่กับน้องนะครับผมที่คอยอยู่ข้างหลังแล้วก็คอย support ผมมาตลอดครับแล้วก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆที่ร่วมทำงานกันมาตั้งแต่วันแรกที่เปิดกล้องจนถึงวันนี้ก็อยากจะบอกว่าทุกคนแบบตั้งใจทำเต็มที่มากๆแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้ทำงานกับทุกคนครับแล้วก็ภูวินผมก็อยากจะบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาผมมีความสุขมากๆที่ได้ทำงานด้วยที่ได้มึงมาเป็น partner ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็จะจะไม่เปลี่ยน partner อะแล้วก็จะจำไว้ตลอดไปเลยว่าเป็นเพราะภูวินครับที่ทำให้ผมกล้าแสดงออกแล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้กับมาเจอทุกคนได้ครับแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับผมแฟนคลับทุกคนที่มากันในวันนี้ทั้งเมื่อวานแล้วก็วันนี้รวมถึงผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับก็ผมมีความสุขมากๆที่ได้มาเจอทุกคนครับทุกคนในที่นี้ที่ยิ้มออกไปให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยคือเป็นความสุขที่มาจากใจที่มาจากทุกคนครับขอบคุณครับ
ตอนได้รับบท วี อาร์ คือเรารักกัน และได้รู้ว่าจะได้มาเล่นเรื่องนี้เนี่ย ผมขอบอกตามตรงเลยว่าผมกดดันมากและผมกลัวบทนี้มาก เพราะว่าสำหรับใครหลาย ๆ คนในฮอลล์นี้และที่ที่บ้านเนี่ย วี อาร์ คือเรารักกันเป็นนิยายในตำนาน ที่เราเคยได้ยินว่าใครหลายคนไม่อยากให้มาเป็นซีรีส์ด้วยซ้ำเพราะกลัวว่าจะไม่เป็นดังที่คาดหวัง แต่พอได้ทำมันออกมาแล้ว ได้เห็น feedback ของคนดูแล้ว เราดีใจมาก ๆ เลยครับ ที่ทุกคนเนี่ยชอบ วี อาร์ คือเรารักกันในเวอร์ชั่นของที่พวกเราทำกัน ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับผมที่คอยติดตามตั้งแต่ อี พี แรกยัน อี พี สุดท้าย หรือคนที่ได้มาดูย้อนหลังทีหลัง ต้องขอบคุณจริง ๆ นะครับผม เพราะคุณเนี่ยแหละ เราถึงมีแฟนคอนในวันนี้ได้ ท้ายสุดนะครับ ผมอยากจะบอกว่าพวกเราทั้งหมดของทีม วี อาร์ ทีม จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทีม Backstage และทุกทีมเนี่ย จะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีพวกคุณนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่คอย support ทุกฝ่าย และทำให้สิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้น และทำให้พวกเราได้มายืนอยู่ตรงนี้ ดังนั้นผมอยากจะขอใช้โอกาสนี้เนี่ย ขอเก็บภาพนี้อยู่ในความทรงจำนะครับ ผมขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับ